ใครที่เลี้ยงไก่ชนอยู่นะครับ แล้วไก่ชนได้รับสารอาหารไม่ถึง สารอาหารที่จำเป็นต่อไก่ชนก็คือโปรตีนและแคลเซียม ใครที่เลี้ยงไก่ด้วยการใช้ข้าวเปลือก และก็บำรุงด้วยยาลูกกลอน แล้วกลัวว่าไก่จะบำรุงแล้วสารอาหารไม่ถึง ก็ให้ใช้เวย์โปรตีนและแคลเซียม ควบคู่ไปด้วยนะครับ เพราะการใช้โปรตีนและแคลเซียมควบคู่ไปด้วย มันมีข้อดีคือ มันจะช่วยบำรุงกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้ออกขาหน้าแข้ง แล้วก็บำรุงกระดูกโครงสร้างปากเล็บเดยครับ คือใช้เวย์โปรตีนเนี่ย ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าครบทุกอย่าง ทั้งโปรตีนและแคลเซียม อยู่ในขวดนี้ ขวดนี้บรรจุหนึ่งร้อยเม็ดครับ ใครที่เลี้ยงไก่ออกชน เลี้ยงแต่ยาลูกกลอน ใช้แต่วิตามินรวมอย่างเดียวนะครับ ก็กลัวว่าโปรตีนและแคลเซียมจะไม่ถึง ถ้าโปรตีนและแคลเซียมไม่ถึงอาจจะทำให้ไก่ขาอ่อนได้ เพราะว่าไก่ที่ขาดแคลเซียมจะมีอาการขาอ่อน เวลาตีอาจจะผิดฟอร์มได้ครับ เพราะว่าไก่มันอาจจะขังนาน หรือว่าไก่อ่ะมันใช้แคลเซียมจากร่างกายไปบำรุง คือมันเค้น มันเค้นเอาสารอาหารไป ไปบำรุงตัวมันเองครับ แต่ว่าสารอาหารไม่มี ทำให้ร่างกายมันทรุดได้ สังเกตดูนะครับ ไก่บางตัวนี่ลุกไม่ขึ้นเลยนะครับ ไก่ที่ใช้ร่างกายเยอะ แล้วก็แคลเซียมไม่ถึง โปรตีนไม่ถึง แนะนำให้ใช้ตัวนี้ครับ เราไม่รู้หรอกว่าไก่มันขาดไม่ขาด แต่ว่าเสริมไว้ก่อนครับ กันไว้ดีกว่าแก้ครับ ผมแนะนำนะครับ ตัวนี้สำหรับไก่ออกชน หรือว่าไก่หนุ่ม ไก่ที่ต้องการขุน ขุนให้มีแบบว่ามีกล้ามเนื้อมีโครงสร้างใหญ่จับแน่นจับสวยอ่ะใช้ตัวนี้ได้เลย ไก่ที่ผอม ไก่อกแหลม ไก่ปั้นขาเล็ก คือเอามาฟิตซ้อมออกกำลังกายยังไง ร่างกายมันก็ยังไม่เป็นอย่างอย่างที่เราคิดอ่ะ เราอยากให้ไก่แบบจับสวยอ่ะ แต่ว่าออกกำลังกายยังไงไก่ก็ไม่ยอม ไม่ยอมโตไม่ยอมสวยอ่ะ เราก็ต้องใช้สารอาหารนะเข้ามาช่วยครับ หรือบางตัวพ่อแม่อาจจะตัวเล็ก เราก็สามารถฉีกกฎกรรมพันธุ์ได้ โดยการใช้สารอาหารเข้ามาช่วย อาจจะช่วยในระดับหนึ่งครับ แต่หลักๆก็คือความแข็งแกร่งของร่างกายที่ได้มาเต็มเลยครับ แนะนำตัวนี้นะครับ ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับ